สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่แบบว่าร้อนแรงมาก ในโลกโซเชียลตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาขยี้ปรากฏการณ์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันค่ะ ที่แบบพลิกจากดราม่าชีวิตส่วนตัว กลายมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่สร้างยอดขายถล่มทลายเอ่อหลักร้อยล้านบาทในไม่กี่วันเองนะคะ เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่าจริง ๆ แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ มันเป็นแค่เรื่องดราม่าที่คนสนใจ หรือว่ามันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่ แล้วเรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อการค้าออนไลน์ หรือพลังของโซเชียลมีเดียตอนนี้บ้าง จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทสัมภาษณ์ บทวิเคราะห์ต่างๆ เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ถ้าจะให้เริ่มเลยนะคะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากตอนที่เจนนี่รัชนกเขา LIVE สดเคลียร์ปัญหากับคุณแม่เรื่องหนี้สินนะคะ บรรยากาศตอนนั้นก็คือดราม่าหนักมาก มีน้ำตา มีความอัดอั้นเต็มไปหมด แต่แล้วจู่ๆมันก็มีจุดพลิกผันแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลยนะคะ
ครับผม คือตอนนั้นคนดูไลฟ์อยู่เป็นแสนเลยนะ แล้วอยู่ดีๆ เจนนี่ก็ตัดสินใจเอ่อขายของขึ้นมาซะงั้น ขายส้มเจนวิตามินซีของตัวเอง ปรากฏว่าคนก็ F กันรัวๆเลย ขายหมดเกลี้ยงเร็วมาก
เขาบอกว่าเห็นคนดูยังเยอะอยู่เลยลองขายดู เป็นสัญชาตญาณแม่ค้าอะไรแบบนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าเทศกาลเจนี่ไปเลย หลังจากนั้นคือแบรนด์ต่างๆ นี่แห่กันมาจ้างเลยครับ คิวยาวเป็นหางว่าวเลย ได้ยินว่าวันละหลายร้อยแบรนด์เลยนะ
โอ้โห เยอะมาก แล้วตัวแรกยอดขายที่ออกมาตามข่าวล่ะคะ เห็นว่าเยอะมากๆเลย
ครับ ตัวเลขที่รายงานกันก็น่าตกใจจริง ๆ นะ อย่างวันที่ เก้า ตุลานี่ว่ากันว่า ยี่สิบสี่ ล้าน วันที่ สิบเอ็ด ก็ แปดสิบ ล้าน
แปดสิบ ล้าน
ครับ แล้วก็ สิบสอง ตุลา ร้อยยี่สิบหก ล้าน สิบสาม ตุลา ร้อยสี่สิบสาม ล้าน รวมๆไม่กี่วันเนี่ยทะลุไปหลายร้อยล้านบาท ซึ่งเจนนี่เขาก็ยอมรับเองนะว่าแค่ สอง วันแรกก็ได้เป็นหลักร้อยล้านแล้ว ทั้งจากค่าจ้าง ทั้งจากสินค้าตัวเอง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วสไตล์การไลฟ์ของเขาล่ะคะ เป็นยังไง ทำไมคนถึงชอบดู
ก็จะดูบ้านๆครับ เรียวๆ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาก บางทีไลฟ์ยาวเลยนะ ถึงตีห้าหกโมงเช้าก็มี
โอ้โห ยาวนานมาก
ใช่ครับ มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนเอ่อเหมือนเพื่อนมานั่งคุย นั่งเล่าเรื่องให้ฟังมากกว่า
อืมอืม ดูเข้าถึงง่ายเนาะ
ครับ ในมุมธุรกิจเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ โมเดลการคิดค่าบริการของเขา ที่เจนนี่เขาเปิดเผยเองเลยนะ คือเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทต่อ สิบ นาทีสำหรับสินค้า หนึ่ง ตะกร้า
สิบ นาทีห้าหมื่นบาท
ใช่ครับ ถ้าขายได้ หนึ่งพัน ออเดอร์แรกใน สิบ นาทีนั้น ก็ถือว่าจบดีลไป แต่ถ้าขายได้เกินเป้า หรือว่าแบรนด์อยากจะขายต่อ ก็คิดเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาททุกๆ หนึ่งพัน ออเดอร์
อ๋อ คิดเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ เขาบอกคิดง่ายๆ ก็คือออเดอร์ละ ห้าสิบ บาท แต่ก็มีกรณีที่แบรนด์ทุ่มหนักๆ นะ จ่ายไป แปด ล้านบาทใน สิบ นาทีก็มีเหมือนกัน
โอ้โห แปด ล้านใน สิบ นาที แสดงว่าแบรนด์ต้องมั่นใจมาก ๆ เลยนะคะ ว่าจะขายได้เยอะจริง ๆ ถึงจะกล้าจ่ายขนาดนั้น
ถูกต้องครับ มันต้องคำนวณมาแล้วว่าคุ้ม และอีกกลยุทธ์ที่น่าสนใจคือ เขาดึงคนดังมาร่วมไลฟ์ด้วยเยอะมาก
ใช่ค่ะ เห็นมีทั้งคุณหนุ่มกรรชัย บอสณวัฒน์คุณกะละแม
ครับ อันนี้เรียกว่าการสร้าง audience collision หรือแบบว่าการชนกันของฐานผู้ชม คือพอเอาคนดังที่มีฐานแฟนคลับของตัวเองมาร่วมไลฟ์ ระบบ TikTok มันก็จะดึงคนดูของทั้งสองฝั่งเข้ามารวมกัน
อ๋อ ทำให้ยอดคนดูมันพุ่งขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ยอดวิวมันเลยพุ่งกระฉูดเลย นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาอาจจะให้คิวดาราหรือคนดังก่อน เพราะมันช่วยสร้าง engagement หรือแรงส่งให้ไลฟ์โดยรวม พอคนดูเยอะ แบรนด์เล็กๆ ที่ไลฟ์ต่อคิวมาก็ได้อานิสงส์ไปด้วย คนดูที่ค้างอยู่ก็ยังเยอะอยู่
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดดีนะคะ แล้วการที่เขาบอกกติกาค่าใช้จ่ายกันชัดเจนหน้าไลฟ์เลย อันนี้มีผลยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันช่วยสร้างความชัดเจนนะ คือลดคำถามลดความคลุมเครือไปได้เยอะ แบรนด์ก็รู้เลยว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ เงื่อนไขเป็นยังไง คนดูก็รับรู้ไปพร้อมๆกัน มันเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา ซึ่งก็น่าจะช่วยเรื่องความไว้วางใจได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ แต่พอพูดถึงเจนนี่ อีกภาพจำหนึ่งที่หลายคนนึกถึงก็คือเรื่องดราม่าต่างๆ ในอดีตของเขา ซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมภาพลักษณ์ของเขาขึ้นมานะ ทั้งเรื่องคดีเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ปัญหาในค่ายเพลงเก่า เรื่องส่วนตัวกับคุณพ่อ เรื่องความสัมพันธ์ การตั้งครรภ์หรือแม้แต่ตอนที่เอ่อต่อว่าเจ้าหนี้ของคุณแม่
อืมอืมมีหลายเรื่องจริง ๆ
ครับ เรื่องพวกนี้แหละที่ทำให้คนมองเขาในมุมที่หลากหลายมาก มีทั้งคนที่ชื่นชมว่าสู้ชีวิตเก่ง หาเงินเก่ง แต่ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมบางอย่าง หรือวิธีการบางอย่างในอดีตของเขาเหมือนกัน
ซึ่งดราม่าล่าสุดกับคุณแม่เรื่องหนี้สินนี้เองก็กลายเป็นเหมือนเชื้อไฟสำคัญเลยนะคะ ที่จุดกระแสไลฟ์ขายของครั้งนี้ให้บูมขึ้นมา ในมุมของเจนนี่เองเขาก็ย้ำตลอดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ได้ตั้งใจสร้างกระแส
ครับ เขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดนะ แต่จำเป็นต้องทำเพื่อจะตัดวงจรปัญหาหนี้สินที่มันเรื้อรังมานาน แล้วก็หวังว่าจะเปลี่ยนทัศนคติของคุณแม่ได้ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น เพื่อครอบครัวเพื่อลูกๆของเขาเอง แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของทุกคนก็ตาม
เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนทางอารมณ์มาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ และการที่เขาประกาศว่าจะใช้หนี้ก้อนสุดท้ายให้คุณแม่ สาม ล้านบาทเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการพยายามหาทางลง หรือหาจุดเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้จะย้ำว่านี่คือครั้งสุดท้ายจริง ๆ ที่จะช่วยเรื่องหนี้แล้วก็ตาม
ค่ะ ทีนี้เราลองไปดูเบื้องหลังในเชิงเทคนิคกันบ้างดีกว่า อะไรที่ทำให้ไลฟ์ของเขามันปังใน TikTok ขนาดนี้คะ เห็นว่ามีคนวิเคราะห์เรื่องอัลกอริทึมไว้ด้วย
ครับ เรื่องอัลกอริทึม TikTok ก็น่าสนใจมาก มีหลายปัจจัยที่น่าจะส่งผลนะครับ อย่างแรกเลยคือความสม่ำเสมอ consistency การที่เขาไลฟ์บ่อยมาก แทบจะทุกวันเลยเนี่ย มันทำให้ เอ ไอ ของ TikTok จดจำใบหน้า จดจำเสียงได้ ระบบก็จะมองว่า อ๋อ ครีเอเตอร์คนนี้ active นะ ก็มีแนวโน้มที่จะดันคอนเทนต์ ดันไลฟ์ให้คนเห็นมากขึ้น
อ๋อ เหมือนยิ่งทำบ่อย ระบบยิ่งจำเราได้ แล้วก็ช่วยโปรโมทให้อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ต่อมาคือการสร้างโมเมนตัม คือการไลฟ์ต่อเนื่อง ไม่หายไปนานๆ ทำให้ระบบรู้ว่ายัง Active อยู่ แม้บางช่วงยอดวิวอาจจะตกบ้าง แต่ระบบก็อาจจะยังช่วยดันอยู่ เพราะเห็นว่ายังพยายามไลฟ์สม่ำเสมอ มีคำแนะนำกันว่า อย่ายอมแพ้ง่ายๆ แม้ยอดวิวตกให้ไลฟ์ต่อไป เพราะความสม่ำเสมอนี่สำคัญมากกับ TikTok
อืมอืมน่าสนใจค่ะ
แล้วก็กลยุทธ์ Audience Collision ที่เราคุยกันไปแล้ว อันนั้นก็สำคัญมาก การดึงคนดังมาไลฟ์ด้วย มันช่วยรวมฐานคนดูทำให้ยอด reach หรือการมองเห็นมันเพิ่มแบบก้าวกระโดดเลย นอกจากนี้รูปแบบการไลฟ์ที่เป็น Shoppertainment คือเน้นสนุก เน้นบันเทิง เล่าเรื่องมีดราม่า มีเรื่องราวก่อนที่จะขายของเนี่ย มันช่วยดึงให้คนดูอยู่ในไลฟ์นานขึ้น ซึ่งค่า watch time หรือเวลาที่คนดูเนี่ย เป็นอีกปัจจัยสำคัญมากที่ TikTok ใช้ประเมินคุณภาพคอนเทนต์
แปลว่ายิ่งคนดูไลฟ์เรานานเท่าไหร่ยิ่งดีต่ออัลกอริทึมเท่านั้น
ถูกต้องครับ ระบบก็จะมองว่าไลฟ์นี้มีคุณภาพ คนชอบดูก็จะยิ่งช่วยดันให้คนเห็นเยอะขึ้นไปอีก
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
พูดที่เป็นที่จดจำเนี่ย มันทำให้ เอ ไอ ส่งคอนเทนต์ไปหากลุ่มคน ที่น่าจะชอบสไตล์แบบนี้ได้แม่นยำขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วอัลกอริทึมมีส่วนช่วยเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งล่ะคะสำหรับแบรนด์ต่างๆ ที่เข้าไปจ้างเจนนี่ไลฟ์เนี่ย มันสวยหรูเหมือนตัวเลขยอดขายที่เราเห็นกันหรือเปล่าคะ เพราะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องค่าตัวก็ดูสูงแล้ว มันน่าจะมีต้นทุนอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ
โอ้ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันมีต้นทุนและความเสี่ยงที่แบรนด์ต้องแบกรับอยู่ไม่น้อยเลยนะ นอกจากค่าตัวเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าขายได้เยอะๆ เนี่ย มันยังมีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆ อีกเพียบเลยครับ
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องเออค่าคอมมิชชั่นที่บางดีลอาจจะต้องจ่ายเพิ่มอีกต่างหาก มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่แบรนด์ต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ค่าธรรมเนียมของแพลตฟอร์ม TikTok เองอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เขาจะหักไปเลยจากยอดขาย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ความเสี่ยงจากยอดสั่งซื้อที่ไม่สมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า fake conversion เช่น ลูกค้ากดสั่งซื้อแล้ว แต่ไม่โอนเงิน หรือสั่งแบบเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี และปฏิเสธไม่รับของ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ว่ากันว่าอาจจะสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห เยอะเหมือนกันนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไม่หมดครับ ยังมีเรื่องส่วนลดที่แบรนด์ส่วนใหญ่มักจะต้องยอมหั่นราคาลงมาอีก อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็มี เพื่อกระตุ้นให้ยอดขายมันถึงเป้า พัน ออเดอร์ใน สิบ นาทีให้ได้
พอฟังแบบนี้แล้วพอหักลบกลบหนี้ทั้งหมด ทั้งค่าตัวเจนนี่ ค่าคอมถ้ามีนะคะ ค่าธรรมเนียม TikTok สิบห้าเปอร์เซ็นต์หักยอดสั่งที่ไม่จ่ายจริงไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังต้องลดราคาสินค้าอีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่าแบรนด์เล็กๆ ที่ดูเหมือน อุ๊ย ขายดีมาก ได้ พัน ออเดอร์ใน สิบ นาที จริง ๆ แล้วอาจจะเหลือแค่กำไรนิดเดียว หรือเผลอๆอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไป ถูกต้องไหมคะเนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ มีคนลองคำนวณคร่าวๆออกมาแล้วเหมือนกันว่าสำหรับแบรนด์เล็กๆ นะครับ การไลฟ์ครั้งเดียวเนี่ยแม้จะทำยอดได้ถึง พัน ออเดอร์ตามเป้าพอดีเป๊ะเลย แต่พอรวมต้นทุนแฝงทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งค่าตัวค่าธรรมเนียมยอด fake ส่วนลดกำไรที่เหลืออาจจะน้อยมาก หรืออาจจะติดลบขาดทุนไปเลยก็ได้ครับ
โอ้โห น่าทึ่งมากค่ะ แล้วทำไมแบรนด์ถึงยังยอมจ่ายล่ะคะ ทั้งที่รู้ว่ามีความเสี่ยงที่จะขาดทุนสูงขนาดนี้ พวกเขากำลังซื้ออะไรกันแน่คะ นอกจากยอดขายตรงนั้น
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย มีบทวิเคราะห์ที่ชี้ให้เห็นว่า จริง ๆ แล้วแบรนด์ไม่ได้จ่ายเงินเพื่อหวังแค่กำไร profit จากการไลฟ์ครั้งนั้นโดยตรงเสมอไป แต่เขากำลังซื้อสิ่งที่อาจจะมีค่ามากกว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ อย่างแรกเลยคือ attention หรือการได้รับความสนใจครับ ในยุคที่ความสนใจของผู้คนมันมีค่าเหมือนสกุลเงิน การที่เจนนี่ไลฟ์แค่แป๊บเดียว แล้วมีคนดูเป็นแสนเนี่ย มันคือทางลัดเลยนะสำหรับแบรนด์ no name ที่ไม่เคยมีใครรู้จัก ให้กลายเป็นที่พูดถึงในชั่วค่ำคืน ได้รับการมองเห็นหรือ exposure มหาศาล เทียบเท่ากับการซื้อโฆษณาแพงๆเลยแหละครับ
เหมือนกับว่าแบรนด์ยอมจ่ายเพื่อซื้อพื้นที่สื่อที่แบบพีคที่สุดในนาทีนั้นเลยนะคะ แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือล่ะคะ มันเข้ามาเกี่ยวข้องกันยังไง
อันนั้นคือข้อ สอง ครับ เรียกว่าการยืมความน่าเชื่อถือหรือ trust borrowing ธรรมชาติของลูกค้าใน TikTok หรือในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เนี่ย บ่อยครั้งเขาจะเชื่อตัวคนขาย หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่เขาติดตาม มากกว่าจะเชื่อตัวแบรนด์โดยตรงนะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
พอเป็นเจนนี่ ซึ่งเขามีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่แล้ว คนดูรู้สึกผูกพันทางอารมณ์ด้วย พอเขามาการันตีสินค้า มาบอกว่าดีจริงใช้จริง คนก็เลยคล้อยตามได้ง่าย เกิดความเชื่อมั่นว่า เออ ของมันต้องดีจริงแหละ เจนนี่ยังใช้เลย ความเชื่อใจแบบนี้มันหาซื้อด้วยวิธีอื่นยากนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ความสัมพันธ์ ความเชื่อใจที่เจนนี่มีกับแฟนคลับ มาช่วยสร้างความมั่นใจให้สินค้าของแบรนด์ไปด้วย
ถูกต้องครับ ข้อ สาม คือโมเมนตัมหรือแรงส่งครับ หลายแบรนด์อาจจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า loss leader
Loss leader
คือยอมขาดทุนในไลฟ์แรกไปก่อน เพื่อให้คนจดจำแบรนด์ได้ ให้สินค้าเป็นที่รู้จัก แล้วเขาหวังผลยอดขายที่จะตามมาทีหลังไลฟ์จบไปแล้ว เช่นเกิดการซื้อซ้ำหรือลูกค้ากลับไปซื้อสินค้าตัวอื่นในร้านเพิ่ม เพราะจำแบรนด์ได้แล้วจากไลฟ์นั้น
อ๋อ ยอมเจ็บตัวก่อนเพื่ออนาคต
ประมาณนั้นครับ สี่ คือ algorithm advantage หรือความได้เปรียบทางอัลกอริทึม การจ้าง Jennie Live เนี่ย มันเหมือนเป็นการ boost ครั้งใหญ่ให้ระบบ TikTok จดจำว่าแบรนด์นี้สินค้านี้มันฮิตนะ มันเป็นที่นิยมนะ hot product ซึ่งมันอาจจะส่งผลดีในระยะยาว คือวิดีโอหรือไลฟ์ของแบรนด์ในอนาคตอาจจะถูกระบบดันมากขึ้น หรือค่าโฆษณาใน TikTok อาจจะถูกลง เพราะระบบมองว่าแบรนด์นี้น่าสนใจแล้ว
อ๋อ เป็นการลงทุนเพื่อให้ระบบจำชื่อแบรนด์เราได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้น ห้า คือ Data หรือข้อมูลครับ แบรนด์ที่ฉลาดหน่อยเขาจะใช้โอกาสนี้เหมือนเป็นการทดสอบตลาดไปในตัว เรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคเลยว่า ราคาประมาณไหนคนถึงจะซื้อ คำพูดแบบไหนกระตุ้นยอดขายได้ดี โปรโมชั่นแบบไหน work ข้อมูลพวกนี้มีค่ามากนะครับ เอาไว้ปรับปรุงการตลาดต่อได้
จริงด้วยค่ะ ได้ข้อมูลสดๆเลย
ครับ และสุดท้ายคือ positioning หรือการวางตำแหน่งแบรนด์ครับ การที่แบรนด์เล็กๆ ประกาศว่าได้เจนนี่มาไลฟ์ให้เนี่ย มันก็เป็นการส่งสัญญาณนะว่าแบรนด์นี้ไม่ธรรมดา กล้าลงทุน มันช่วยยกระดับภาพลักษณ์แบรนด์จาก เอส เอ็ม อี ที่ไม่มีใครรู้จัก ให้ดูน่าเชื่อถือ และกลายเป็นแบรนด์ที่คนทั่วไปรู้จักได้เร็วขึ้นมาก
สรุปก็คือ แม้ว่าการจ้างเจนนี่ไลฟ์จะมีความเสี่ยงขาดทุนในเชิงตัวเงินจากการไลฟ์ครั้งนั้นโดยตรง แต่แบรนด์กำลังมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อแลกกับสิ่งที่เงินโฆษณาแบบเดิมๆอาจจะให้ไม่ได้ ทั้งการรับรู้ ความน่าเชื่อถือ แรงส่ง ความได้เปรียบในระบบ ข้อมูล แล้วก็ภาพลักษณ์แบรนด์ด้วย
ใช่เลยครับ มันคือการเดิมพันในสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจแห่งความสนใจ attention economy ที่แบรนด์หลาย ๆ เจ้ามองว่าคุ้มค่าที่จะเสี่ยงดู
เป็นมุมมองที่ทำให้เข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้มันก็ยังมีประเด็นถกเถียงอื่น ๆ ที่สังคมยังคงตั้งคำถามอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ ประเด็นแรก ๆ เลยที่คนสงสัยกันมากคือตัวเลขยอดขายที่ประกาศออกมาว่าเป็นยอดจริงแค่ไหน มันรวมยอด ซี โอ ดี ที่อาจจะโดนตีกลับ หรือยอดที่กดยกเลิกทีหลังไปหรือยัง ซึ่งทางเจนนี่เขาก็เคยชี้แจงทำนองว่า ถึงจะมียกเลิกบ้าง แต่ยอดที่เพิ่มขึ้นจากการที่คนกดของค้างไว้ในตะกร้าแล้วมาจ่ายทีหลัง หรือการที่แบรนด์เอาคลิปไลฟ์ไปใช้โปรโมตต่อ ก็น่าจะมากกว่าส่วนที่หายไป
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการให้สิทธิ์ดาราหรือคนดังไลฟ์ก่อนแบรนด์เล็ก ๆ ล่ะคะ อันนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะ
ครับ ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกวิจารณ์เรื่องความเท่าเทียม ถึงแม้เจนนี่จะอธิบายเหตุผลเรื่องการสร้าง engagement โดยรวมไปแล้วก็ตาม ยังมีเรื่องค่าตอบแทนให้เพื่อนๆที่มาช่วยไลฟ์ด้วย อย่างกรณีของบูมที่มีข่าวว่าได้วันละแสน ก็มีคนมองว่า เอ๊ะ น้อยไปหรือเปล่าเทียบกับยอดขายมหาศาล แต่เจนนี่ก็ชี้แจงว่าบูมเขาก็มีรายได้ส่วนอื่นจากแบรนด์โดยตรงด้วย แล้วก็มีโอกาสอื่นๆ ที่ได้จากตรงนี้อีก
เรื่องภาษีก็เป็นอีกเรื่องที่คนให้ความสนใจมาก ซึ่งเจนนี่เขาก็ยืนยันว่าจะจัดการเองทั้งหมด
ครับผม รวมถึง ดราม่าเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องที่ลิลลี่น้องสาวดูร่าเริงตอนไลฟ์ขายของทั้งๆที่มีปัญหาครอบครัวอยู่ ซึ่งเจนนี่ก็บอกว่าเป็นคนแนะนำน้องเองว่าให้ทำงานต่อไปไม่ต้องคิดมาก
จะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยถูกจับตามองแล้วก็ถูกนำมาเป็นประเด็นถกเถียงได้ตลอดเลยจริง ๆ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าเรื่องราวของเจนนี่เนี่ยเขาไปอยู่ในความสนใจของผู้คนในวงกว้างมาก
เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวที่เข้มข้นมากๆ กลยุทธ์ทางธุรกิจที่เราคุยกัน พลังของโซเชียลมีเดีย อิทธิพลของอัลกอริทึม ไปจนถึงมุมมองของฝั่งแบรนด์เองที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสกับความเสี่ยง
ใช่ครับ มันคือการผสมผสานที่เอ่อลงตัวอย่างน่าทึ่งมากเลย ระหว่างเรื่องราวดราม่าส่วนตัวกับกลไกของ Live Commerce บนแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความสนใจของผู้คนและอัลกอริทึมของแพลตฟอร์ม จนเกิดเป็นพลังทางการตลาดมหาศาลอย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละครับ
สรุปแล้วเรื่องราวนี้ก็แสดงให้เราเห็นถึงความสามารถในการพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสของเจนนี่นะคะ แล้วก็เห็นถึงอิทธิพลอันมหาศาลของแพลตฟอร์มดิจิทัลในยุคนี้ ที่สามารถเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้กลายเป็นกระแสขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ในชั่วข้ามคืน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นความซับซ้อนเบื้องหลังทั้งในมุมของตัวอินฟลูเอนเซอร์เอง และในมุมของแบรนด์ที่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบมากๆเลย
ครับคำถามที่ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็อยากจะชวนให้คิดตามกันต่อก็คือ ปรากฏการณ์เจนนี่ fever แบบนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการปะทะกันของเอ่อชื่อเสียง ดราม่าโซเชียลมีเดียแล้วก็การค้าขายในสังคมไทยยุคนี้ และโมเดลความสำเร็จที่มันขับเคลื่อนด้วยกระแสไวรัลแล้วก็เรื่องส่วนตัวที่เข้มข้นมากๆแบบนี้ มันจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนได้ในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันจะเป็นเพียงแค่เทศกาลที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จางหายไป ตามวัฏจักรของโลกออนไลน์ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวปรากฏการณ์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ สวัสดีค่ะ